ทักทายสบายดีตอนค่ำพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะออกมาหาการพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อค่ำนี่นะฝนตกแห้งเติบนะ แม่นแห้งอันนะแห้งอหลีอโหลทั้งฟ้าแตะฟ้าหมางฟ้าดังทั้งลมทั้งฝน แต่สิออกมาหาการแถวเคอนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไกลนะย่านมีกล้าไป ก็เลยว่าสิออกมาหาการแถว เคอบ้านนี่นะ น้ำเต็มกลางหน้า ฝนตกแห้งบางคำนี่นะทั้งลมทั้งฝน แต่ย่าน เขตไหมพี่น้องเอ้ยเขตอันนะเขตขาค่ำเนี่ย ส่วนหลายก็มีแต่เขตขาค่ำพ่อพี่น้อง ไม่ถือคู่เอามาเสื้อกระปูนะ ว่าก็หลายตูนึงกระปูนะ เจอแล้ววันนี้ละ กระปูนั่นนะ ได้มานี่กระปูหากำลังเอาเตาฟู่พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ตกกระปูนะหลายพ่อพี่น้องหาการกระปูมาทอดนี่ กระปูกำลังเอาเตาหู้นะ กระปูหน้า นี่ นะโอ้ยลูกมันทำไม ตัวน้อยนะก็มีลูก ป้ากระปูนะพ่อพี่น้องเอ้ยหลาย ก็ ไปนะ เขตน้อย โอ้กระปู บ่มีอึ่งให้จับเลย เห็ดกะค่ำ มื้ออะไรเห็ดกะค่ำ คานมาตัวหู มีแต่กระปูตัวแม่ ตัวผู้นี่ เอามือทอดกินแซ่บกระปูยามนี้นะนะตัวนะ ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวแม่ ปล่อย ตัวนี้ยังอยู่หูอยู่เลย หันนิบแล้ว นิบลงหูพร้อม ที่ขาค่ำก็ตัวใหญ่อะไรเนาะ นี่ตัวแม่ก็ปูก็ได้ เคสหน้า เขตที่หนา เขตหน้าเขตหน้านี่ มาหอยกะหากะออกมาแน่เลยดอกมันก็เห็น หอยโข่ง กระปู ขาค้ำ กระปู ปูเยอะเต็มคลองเลย เสียงกบห้อง แต่บักน้อยๆ ไปแล้วตัวนะ นี่ตัวนั้นเล็บลง ป้าตัวเสียงอึ่งห้องล่ะ ลูกมันทั้งหมด ป้าเสียงอึ่งห้อง พี่เลิกอะไรๆนะสารพ่อ การใช่นะ อันนี้ กระปูตกขนา กระปูตกขนา กระเดียวกระเดียวอยู่กบตัวไงนุ่งตัวเอ้ย เนาะ โดดลงน้ำหันกินี่ ตุ้มลงน้ำหัน ตอนนี้ก็เฮามาแต่การแล้วให้พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งผลงาน มันตกป่อง ได้แต่กระปู ไอ้ กระปูเต็มคลอง นี่ เดี๋ยวมื้อเช้าจังมาให้ดูให้กินพ่อพี่น้อง ว่า มื้อนี้น่ากินข้าวแรงอิ่มแล้วนะ เดี๋ยวมื้อเช้าจังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ ได้แต่กระปูเต็มคลองเลย กระปูนะหลายหลาย สะอ่อนมา เกยเกยเกยนี้ เฮ้อเฮ้อ ได้แต่กระปู ได้แต่อีปูนี่ ต่อจากคลิปเมื่อคืนนี้ห้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอันทอดกระปู กินกับตำมะฮุ่งนะเมื่อคืนนี้นะว่าจะไปก้านนะไปก้านอึ่งไปก้านเขตแต่ว่ามัน จักนเลยมันมีบ่ลือนะเลยมีได้ไปก้านอึ่ง ก็เลยเอากระปูมาทอด กระปูนั่นหลายหลาย เดี๋ยวสิมาทอดกระปู เดี๋ยวสิมาแกะเอาอองมันออกให้พี่น้อง แกะอองมันออกใส่น้ำเกลือไว้ อองนึกอ่าง จับเอาเลย น้อยถ้วยมันหน่อย
น่าเอาไป ว่าบ่มีค่ะ นี่ อันนี้เสื้อ
วันนี้อยู่กับน้องจันดีพ่อแม่พี่น้อง แม่เพิ่นแม่จะไปเพิ่นหน่อย
จบนะสาว
จำนะสาว
ค่อยสวัสดีนะ
สวัสดีล่ะ
ยังสวัสดีบลู
วันนี้มากินทอดกระปูน้ำจันดีเด้อ ทอดกระปูกินกับตำมะฮุ่ง
ปูน้อยได้ ปูน้อยอันนี้กับปูน้อย อันนี้น้อยจ้ะ นี่อีกน้อยจ้ะ อันนี้น้อยกันนะ นี่
อืม
ฮักแกบมัน
เกยเกยเกยกะมันกะมัน
ขี้ไก่ขี้ไก่
โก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 ย
หกไก่ขี้ไก่ขี้ไก่เนาะ
หัวขี้ไก่นะมันอ้อ
ค่อยเคย
กระปูย่านขี้ไก่บ่หน่อย
คือยันขี้ไก่
กระปูนะ อะไร
ขี้ไก่ขี้ไก่แล้วก็โอ้หลุด
ปูย่านขี้ไก่เนาะ
ขี้ไก่ขี้ไก่มันหลุดเนาะหลุด
อะไร
ไก่ อันนี้จะเมน อัน จำมัน อันนี้ก็น้อง หู
นี่ทุกคนแกะเอาอ่างมันออกแล้วแล้วก็สิมาแช่น้ำเกลือนะแช่น้ำเกลือปะไว้ เกลือมาเสิร์ฟหน่อย
ก็
จะแช่น้ำเกลือปะไว้นะ เสิร์ฟอี
เท่าไหร่
โอเค แล้วก็ปูปะไว้พี่น้องแล้วก็สิมาจากมาหุงท่านะ
โอ้ โห
ไหนบ่
ได้นะ
จันดีก็อย่าซอยอะไรนะ
สูงแซ่บ
มีแซ่บ
ลาลา
ถ้าละต่ำแล้ว จันดีก็เริ่มใหญ่เป็นสาวละ จันน่ะก็เฮ็ดช่อง YouTube เล่นหน่อย เฮ็ดบ่ เฮ็ด
จะได้โทรศัพท์อยู่
เฮ็ดโทรศัพท์ เฮ็ดโทรศัพท์
เดี๋ยวดิน
เฮ็ดช่องบ่ตั้งช่องบ่ เด็กน้อยเพื่อละดินโทรศัพท์
โน่จะดิน คืนนี้จนนอนไม่หลับ
เป็นเพื่อนยังนอนไม่หลับ
โซ่พาดังมานอนหื่นอยู่ แล้วก็มา
นอนเฮือนเจ้าผู้บอกคืนนี้
บ่ได้นอนที่ คืนนี้
พอเจ้ายังทันมาแต่ป้า ได้ผู้สาวแล้วได้ผู้สาวอยู่กระต้องละ
วันนี้ชื่อมา
มื้อนี้บ่มานะ เอาผู้สาวลงมานั่ง
เหินมี
เพอแล้วกะมดพร้อม <laughs> พอจักแล้วก็มดพร้อม
เฮิร์นเม็ดก่อนเด้อ
มาดอก
ค่อยกินเฮิร์นเม็ดก่อน
คะแนนกินเม็ดเด้อนำมาหุ่งก็ยัง มาหุ่งก็น้อยบ่ใหญ่แต่ว่าตำเอาครึ่งนึง
เขาก็มากินอะไรแล้ว เนาะเขาก็ ตำหุ่งเขาก็เยอะกินนะเบิ่งเขา อยู่ เขาเบิ่งเนาะ หลังเลย แซ่บอ่ะค่ะ ยังมีแล้วที่ปรับหกชมสองหักกันเนาะ แซ่บเนาะ
อันนี้มากองนะ
ติดตามภาพส้มสองหักคือกันเนาะ
นั่นละสองนะ
สองกินดีโชว์ใส่หน่อย
จะดีสับผู้ได้หน่อย
ตั้งช่องเดียว
ช่องอีละ <laughs> ไม่ได้มีซองกะ ไงมาเฮ็ด YouTube บ่หน่อย
บ่ได้
เกินไปทอดกระปูให้พี่น้อง บัดนี้ เอาบ่มาเอาบ่มา ฝนตกไหมล่ะ ฝนตกคู่มือ ตกก็มันไม่แห้งเมื่อวานนี่แหละแห้ง
แล้ว
จริงจริงจริง ใส่ปลา
เจ้าผู้ไหวกระโดด
ฮะ
เจ้าผู้ไหวกระโดด
ไว้เนอะเลยละ
เจ้าหรือไหว ไหวกับมะฮุง
เดี๋ยวจะบอกเขาไว้ กระปุก
กินแล้วบ่
แล้ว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  โอ้
ไม่แล้วแหละ
เอาแม่ตู้ข้าวหน่อย
เอาใหม่บ่
ตู้ข้าวใหม่ตู้ข้าวเก่าเลย
มึงพี่ มึงพี่อันนี้ มึงพี่อันนี้บ่
แล้วแล้วพี่น้อง ตำหุ่งกับอันนะทอดกระปู ผักกกผักกับ มีครบ แซ่บบ่จันดิ
ครับ
แซ่บไปเลยก็แซ่บดอกเพิ่น
แซ่บแซ่บ โอ้ยผักก็ยอด
มามาพี่น้องมากินตำมะฮุ่งน้ำเดียว
มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่จันดีเห็นหน้าตอนกินสบายดี
หอกมาแต่บ้านใหญ่บ่
แม่
หากมาตะบันใหญ่ไปเข้าสาวอัน
พักเยอะนะ
สมัยเจ็บท้องไงลูก
อืม จะแซ่บจะแซ่บ
บุญปะมีอยู่ได้กินตำมะฮุ่ง
ใช่บ่
อันเยอะนะ
ยำกรอบกรอบ ไม่เสียงค่ะเลย
แซ่บ มันเราไม่ชิมเลยอันทอดกระปุกอะ
ถ้า
อืม มึงเข้าเพื่อช้างช้างก็ไม่มา
ตั้งตุนงาม
แต่มือมา อุ้มเขาขยัน
ไปอยู่มากินข้าวเด้อแซ่บแซ่บ
เขาอยู่เฮิรนไอ้นิ้ม
มึงเข้าเขาเผื่อ
ข้าวกับ
ตำมะฮุ่งทอดกระปูบอกกระลุง
เออมุมตรงไปหน่อย
ทอดกระปุก
มุมตรงไหมอ่ะ
มันกลิ่นไม่สุกลิ่น ดิบกับเช่า
อืม
มีทั้งดิบทั้งซุก
มีทั้งยิบทั้งชุบกระปุกอ่ะ
เป็นซุกด้วยหน่อยเนาะ แข็งเลย ปูเท้า <laughs> กินเหี้ยวอย่าห้าว
อืม แซ่บแน่นอน อืม เอาทั้งตีนมาเลย
ไป จากน้อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม อืม
ไม่อร่อย เอ่ะ ยาก
มันเป็นอร่อยกินไม่ยากจัง
โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ เดี๋ยวสาวนิ่มกาสิขอปิดคลิปไว้สำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนสิปิดคลิปกาขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC มาทุกคนเนาะที่เข้ามา ติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมาก็ขอขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย